ค่ะ
นวัตกรรมในวันนี้เลยค่ะ แชร์
ขอบคุณ
ตอบโจทย์มากค่ะ เวลามีผลิตภัณฑ์อะไรที่แค่พูดว่าออกไปนะเพื่อสัตว์คนรักสัตว์ก็จะได้เงิน
อืม
ค่ะ
คนที่เป็นพ่อแม่ของสัตว์เลี้ยงได้
เออ
มั่นใจว่ามีคนที่รักสัตว์อย่างเราที่รักสัตว์เป็นลูกอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า
น่าจะให้ความพิเศษกับ product นี้แน่ๆ
แล้วอย่างวันนี้มาฟังแล้วรู้สึก
สัตว์เนาะ
ค่ะ
มัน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 
ตอบโจทย์ยังไงบ้างอย่างที่บอกก็คือเขาออกแบบมาพิเศษฟังก์ชันพิเศษที่เกี่ยวกับสัตว์มันจะมีปุ่มหนึ่งที่เป็นฟังก์ชัน pet
อืม
พอกดเนี่ยมันช่วยดูดพวกขนเล็กๆ แล้วก็กลิ่นได้รวดเร็วมากอย่างที่เขาโชว์กันเมื่อกี้อะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ ค่ะ พี่มิกเรารู้สึกว่ามัน match กับลูกเรายังไงบ้างกับบ้านเรายังไงบ้าง
อ๋อมัน มันไปกับลูกเราเพราะลูกเราชอบอึไม่เป็นที่เออ
ว้า
<laughs> ก็คือกลิ่นที่บ้านเราจะแรงนิดนึงแต่ว่าเครื่องนี้คือเขาจะสามารถกำจัดเรื่องกลิ่นได้เขามีเป็นเซ็นเซอร์เรื่องกลิ่นแล้วก็จริงๆแล้วมันอย่างที่บอกไปว่ามันมีอ่าการความสามารถในการดูดขนซึ่งมันผมว่ามันเป็นอะไรที่สำคัญมากสำหรับคนที่เราเลี้ยงสัตว์แล้วเราใช้เครื่องกรองอากาศเพราะว่าส่วนมากแล้วเนี่ยเขาไม่ได้มีฟังก์ชันในการที่จะดูดขนหรือว่าพวก
จ้ะ อ่า อ่า
particle เล็กๆให้มันเข้าไปอยู่ในเครื่องกรองอันนี้ก็ถือว่าเป็นการตอบโจทย์สำหรับการเลี้ยงสัตว์ครับ
ซึ่งดูดขนก็เหมาะกับบ้านพี่เนกมากเพราะว่าหมาตัวใหญ่มาก
คน
ใช่ไหมคะ
คือคือเมื่อกี้เป็นหมาน้องๆแต่ว่าเหมาะกับกองผมยังไงก็คือผมเปิดโรงพยาบาลสัตว์
อืม อ๋อ
อ่า
ใช่แล้วก็แบบหมาก็เข้าวนเวียนกันมามากมายไม่ซ้ำหน้าอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะมีแบบพวกแบคทีเรียหรือว่าแบบพวกไวรัสที่แบบตัวหมามาอะไรเงี้ยก็ช่วยได้ระดับที่แบบว่ามีมีการเพื่อแบบอ่ะโอเคฆ่าเชื้อฝุ่นละอองที่อยู่ในอากาศแบบบางทีน้องหมาเขามีโรคติดต่อที่ทางหายใจอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
แบบโอเค อันนี้ก็จะช่วยฆ่าได้ส่วนหนึ่งว่าเอาโอเคให้น้องๆแบบเกิดว่า อาจจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็แบบว่าเรียกอะไรป้องกันโรคในระยะยาวได้
อืม
อย่างวันนี้ผ่าน
อืม
อ่าใช่อย่าอย่าลืมว่าอากาศที่เราหายใจเข้าไปพวกเขาอ่ะก็หายใจเข้าไปด้วย
อย่างวันนี้พาออกงานเป็นยังไงบ้างให้คะแนนลูกๆเป็นยังไง
สิบเต็มสิบไหมคะ
อ่า
เริ่มจากลูกเธอก่อนเป็นยังไงบ้าง
รีวิวรูปหน่อย
อ่า
พี่มิกรีวิวรูป
ลูกผมเรียบร้อย
อ่า
ไปกังวลใจไหมว่าบอกว่า
จะพัดกันไหมจะตวกกันไหมอะไร
เออการสัมผัสกัน
เออ
อย่างนี้
ละ มีงานหนึ่งเอาแมวไปยืนข้างของแมวพี่เบลล่า
เออ
ตบแมวพี่เบลล่าเลย <laughs> ขอโทษจริงๆแต่ว่าวันนี้ไม่ตบใครวันนี้เป็นเด็กเรียบร้อยมันเริ่มออกงานเป็นแล้วเริ่มเป็นดาราเนี่ย
ถือว่า brief มาดี brief มาดี
อย่างนี้เรื่องพอพอจะพอจะเกิดการไปเราต้องเขาเรียกสั่งสอนหรือว่า
brief ยังไง
บี
เราเราเราใช้คำว่าแบบ
บี บีบี
บลีฟบอกบอกลูกว่าเออเราต้องช่วยกันทำมาหากินอ่า
เออ
มันก็วันนี้ก็เลยออกมาดูเป็นแบบภาพ
เรียบร้อย
คุณเป็นคุณชายมิสเตอร์กิลเบิร์ต
โอ้ยใช้ว่าผู้ชายเลยอ่า
อ่า
คุณชาย
พี่โยล่ะคะพี่โย
เป็นงานแรกที่มาออกค่ะก็ถือว่าทำได้ดี
อ่า อ่า
behave มาก ไม่เห่า ไม่งอแง
อ่า
ช่วยแม่ทำมาหากิน
อืม
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้
ได้
ออกได้อีก
ก็ ไปได้ตลอดนะคะ มีสองตัวนะคะ
ลูกชายเจ้าของโรงพยาบาลเป็นยังไงบ้าง ลูกชายเจ้าของพยาบาลลูกเราตัวใหญ่ด้วย
ไม่ใช่ลูกผมก็นะ
อ๋อ
ของนะเป็นของ
ของน้อง
อินฟลูเอนเซอร์นะ
อ่า
แล้วเราสามารถสื่อสารมาได้ไหมเพราะเราเรียนมาทางด้านนี้
ได้อยู่แล้ว
อ่า
เออ
ดูสิเดินไปสั่งนั่ง
เออ
กังวลไหมาถ้าสั่งแล้วมันไม่นั่งอ่ะ
เรียบร้อย คือเอาจริงนะผมเอาอาชีพแขวนไปเลยนะตรงนั้น สั่งแล้วแบบไม่ยอมทำตามเนี่ยเสียหายทางอาชีพไปเนี่ย
เออ
กังวลเหมือนกันตอนแรกกังวลเหมือนกันเดินไป
เออ เออ
โอเคเรียบร้อย
หยิกมันก็ไม่ได้นะ
ตอนนี้รอดแล้วอ่าพี่โยตัวแทนฝากดีกว่าค่ะสำหรับตัวนี้
ฝากนิดนึงค่ะสำหรับ โยเชื่อว่าหลายๆคนนะที่เนี่ยที่มางานเนี้ยส่วนใหญ่เลย
จ้ะ
most ต้องเลี้ยงหมาในที่ที่บรรยากาศปิดเนาะอย่างเช่นในบ้านในคอนโดอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเครื่องปรับอากาศสำคัญมากๆอย่างที่เราบอกว่าอากาศที่เราหายใจก็คืออากาศที่เขาหายใจ
ครับ
มันไม่ค่อยเห็นหรอกเนาะที่เหมือนแบบเมืองไทย ยากมากเนาะมันมีช่วงน้อยมากที่เมืองไทยจะมีอากาศดีๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งจำเป็นมากๆที่ทุกบ้านควรจะมียิ่งใครมีสัตว์เลี้ยงเนี่ยอุปกรณ์ที่มันผลิตมาเพื่อเพชรมีเพชรหมดเนี่ยเหมาะสมค่ะคู่ควร ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
อินเตอร์ค่ะ